ไปไหนลูก ฮะไปไหน โน่นพี่ไมโลอยู่โน่นแล้วครับพี่ไมโลโอ้โห ไหนพี่ไมโลอยู่ไหนนะโอ้ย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  เอา แก้วไป ไหนพี่ไมโลไปพี่ไมโลอยู่ไหนนะพี่ไมโลทำอะไรนะ ทำอะไรอยู่คนเดียว มาแล้วพี่ไมโลมาแล้ว ไมโล พี่ไมโล พีจารีสโน เออใครนี่ แจ๊สามิน อย่ากวนป้าป๋า อย่ากวนป๋าอย่ากวนป๋า อย่า จ้าสามีน เอ๊ะตีจ้าสามีนดีกว่า จีสลีด จีริด จิตลิด จิสลิด จิตลิด ตีจิริกันนะตีจิริกันนะ ตีจิริกันนะจิตลิดกินยังไง จิตลิด กินยังนะ ฮะ จะมาปาก กินยัง ตีบาทเด้ ไปไป แม่บัวทำอะไรแม่บัวฉี่แม่บัวฉี่ ไปไป ไปเร็ว ไป ไปแม่บัวไป แม่บัวไป แม่บัวไป ตะกี้ จีสลี จารีไปไหนเนาะ จารี ไปไหน จารีเป็นยังวะ โอ้ไปขี้ไปขี้ไกลมาก